สวัสดีค่ะ SCR ราชาแร็คหลังคาจังหวัดนครปฐมนะคะ วันนี้พามาชมนะคะ Toyota FORTUNER นะคะ ติดตั้งตัวถาดทรง RR01 สีดำนะคะ ขนาดหน้ากว้างของตัวถาดเดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ อันนี้หน้ากว้างอยู่ที่ 1 เมตรเห็นไหมคะ เต็มหลังคาสวยพอดีเลยเห็นไหมคะ แล้วก็ความยาวของตัวถาดอยู่ที่1.50 เมตรนะคะ เดี๋ยวพาไปชมด้านข้าง นะคะ ด้านข้าง ความยาวของตัวถาดอยู่ที่1.50 เมตรนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ เลือกคานขวางทรง RB02 สีดำนะคะ ซึ่งคานขวางทรง RB02 สีดำเนี่ย เป็นคานขวางรูปทรงที่สมส่วนและลงตัวมากๆนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมว่าคานขวางทรง RB02 สีดำเนี่ย หน้าตาเขาเป็นยังไงนะคะ ความแข็งแรงของคานขวางที่ร้านเราเนี่ยแข็งแรงเท่ากันทุกทรงนะคะ แข็งแรงเหมือนกันหมดเนาะ เพราะฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยว่า เอ๊ะเลือกคานขวางทรงไหนดี แต่ทีนี้ทางร้านก็จะเลือกให้เหมาะสมกับตัวรถนะคะ โดยส่วนมากแล้ว ก็พยายามจะเลือกให้เหมาะกับตัวรถเห็นไหมคะคานขวางทรง RB02 สีดำเนี่ยด้านบนเขาจะมี ยางรองเห็นไหมคะ ยางปิดร่องด้านบนให้เรียบร้อยสวยสดงดงามนะคะ แล้วก็ด้านล่างเขาก็จะมียางปิดด้านล่างคานขวางให้อีกนะคะ สวยสดงดงามมากๆนะคะ หนาแข็งแรงค่ะไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ลูกค้านะคะเลือกตัวถาดทรง RR01 สีดำนะคะ ติดตั้งออกมาแล้วสวยมากๆเห็นไหมคะ ลูกค้าที่ติดตามเพจเราอยู่ก็จะ สงสัยว่าเอ๊ะทำไมมีตัวถาดให้เลือกหลายทรงจังเลย เลือกตามใจชอบค่ะ ไม่ต้องกลัว เพราะว่าเหมือนอย่างที่แจ้งไปว่าแร็คที่ร้านเรานะคะ มีให้เลือกหลายทรง แต่ติดออกมาแล้วยังไงก็สวยนะคะ เพราะทางร้านเราเลือกให้อย่างตรงรุ่นนะคะ การติดตั้งของเราจะตรงรุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคานขวาง ขนาดตัวถาดและชุดติดตั้งนะคะ จุดเด่นของเราคือทุกอย่างต้องตรงรุ่นนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมากๆนะคะ สวยสดงดงามค่ะ สวยจริงๆค่ะ ตัวถาดทรงนี้นะคะ แข็งแรงมากนะคะ หนามากนะคะ และก็ยังย้ำเหมือนเดิมว่าน็อตที่ใช้ในการติดตั้งก็เป็นน็อตสแตนเลสแท้ 100% เนาะ ทุกตัวนะคะ ทุกชิ้นจะมีอะไหล่สำรองให้ลูกค้านะคะ ไม่ต้องกลัวว่าใช้ไปแล้วถ้าเกิดมีปัญหาอะไร จะทำยังไงเรามีอะไหล่รองรับทุกตัวค่ะ โอเคเนาะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ที่ SCR ราชาแร็คหลังคาจังหวัดนครปฐมนะคะ หรือจะสอบถามได้ที่ตัวแทนจำหน่าย SCR ทั่วประเทศนะคะ แล้วก็ระบุกับทางตัวแทนไปเลยนะคะว่า ขอเป็นสินค้า SCR แท้ครบชุดนะคะ คุณลูกค้าก็จะได้สวยๆแบบนี้ตรงรุ่นแบบนี้ไปครอบครองเลยนะคะ สวยไหมคะ สวยมาก เนี่ยเป็นไซส์ที่ลงตัวเลยค่ะ ถ้าทางเราแนะนำอะไรให้รับรองติดออกมายังไงก็สวยเนาะ เดี๋ยวลองพาไปชมด้านบน พาไปชมด้านบน นะคะนี่ด้านบนตัวถาดนะคะ อันนี้ด้านบนตัวถาดนะ แผ่นพื้นของเราหนามากนะคะหนาแข็งแรงขึ้นไปยืนได้เลยนะคะ เนี่ยนะคะแผ่นพื้นของเราหนาแข็งแรงมากค่ะ สวยค่ะทรงนี้สวยมาก นะโอเคเนาะ เดี๋ยวมีอะไรเราก็มาอัปเดตให้ชมกันอีกเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ